ก็ดีบ้า
เอาชิบหายกดอัดพอดี
Three two one go shoot
โอ้
โอ้
ชูด
ในที่สุดก็ได้กลับมาเล่นอีกแล้ว
GG fucking god บุญมาครับบุญมา
ไม่มาบุญมามาบุญคุณครู
เริ่มต้นในฟรานซิสเกม
เราไม่รู้จะทำไงเราก็คงต้องลง
โอ้โห
My God
GG fucking noob
อะไรวะ
ผ่านครับผ่านครับ
มาเราใจมา
เชิญเชิญ
คุณครู
อ้าวแป๊บนึงนะ โอเค
รวดเร็วมาก
อย่านะเว้ยมีคนใส่แว่นอยู่ในนี้นะเว้ย
ดูดันดูดัน
เอ้ยทุกคนใส่แว่นมาเลยนี่หว่า
เออดีดีดี คุณดิวมาลงไปเออจะได้ลงต่อ
โซล่าไม่แกะดำบอกเลย
เออจะได้ลง
เออจะได้ลง
นะ อ่า คุณดิวมีอะไรไหมครับ
แต่ละคนเลี้ยงไพ่เลี้ยงเลข
อ๋อเนี่ยเลขสวยเลขสวยอ่า
เอ้ย
สวยและรวยมาก
นับเลขเป็นปะ
เย้ สวยและรวยมากนับเลขเป็นปะ
ไม่เป็น
เออ เอาไป
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
นี่แหละ
อุ้ย
แม่งเอามา
ยังไง
มันโหดร้ายมาก
ขอผ่านขอผ่าน
เอองั้นแหละอ่ะ
จะตบแล้วเคบุริ
จะตบเราด้วยใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะ
ไล่
โอ้ my god
ตบอะไรกัน
โดยอำนาจแห่งเสื้อสีเขียวเดี๋ยวฉันจะตบเธอเอง
เฮ้ย เออดูดัน
เฮ้ย
ไปซื้อรา
เกิน จะสู้เหรอ
อืม
มองคุณนิว อ่า
อืม
ยังไง เอเบอรี่ว่าไง
ขอผ่านก่อนก็ได้
ผ่านจะผ่าน
นิวว่าไง
เฮ้ย
เออ
ทำไมผ่านกันหมดเลยวะ
ไป
ก็เข้าไป
ไม่ไพ่กันโหดร้ายขนาดนี้
เฮ้ยทำไมนิวคุง
นับ
พูดเชิญลงเบาๆหน่อยสิ
กูนับเลขเป็นปะนับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
ถามว่านับเลขเป็นปะ
อ่ะ
เฮ้ยหายใจลึก
ผ่านแม่ง
เอา
ๆหายใจลึกหายใจลึก
โอ้ย คุณครูมาเหนือแล้ว
เออกูมาเหนือว่ะเหลือสองเนี่ย
เก้า ไม่ลงกันโหดจังอะ
ทำไมแต่ละคนมีแต่สูงสูงกันวะ ทำไมมีแต่สูงสูงกันเนี่ย
ผมว่า โอ้
ไม่
ๆขอผ่านเนาะ
ลงตะคู่นะลงตะคู่ลงตะคู่
ลงคู่ลงคู่คู่คู่
เออ
คู่คู่อะไรอะ
ด้วย
ใจร้ายมากแต่ละคน
เป็นไงเกมบุรีโหดร้าย
เอาก็ให้ลงคู่อ่ะ
ผมสิ ดูผมสิ
นี่คงให้ลง
เอาเนี่ยมาให้ลงคู่ไม่ได้เหรอ
คู่หมดแล้ว
นิวคุงระวัง
อ้าว
นิวคุงระวังคุณครูมันจะเข้าเส้นไฟเส้นชัยไปแล้วจะ
ช่างมันเถอะ ผมต้องการเอาตัวรอด
การตัวรอด
ไงกูก็โหดอยู่ดีอะรู้
ขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ใคร
โบโบโบ
อุ้ย เอาคู่มาทำไมยูคุงจ๋า
โหดร้าย
คุณนิวแสดงว่ามีแต่เลขคี่ใช่ไหมครับเนี่ย
เด็กขี่
เกมบุรีมาเรามา
ใจร้าย
โอเอโอเอปะปาไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
แล้วก็รูปตูดโอโอขวัญเอ้ยขวัญมาอุ้มและคุณต่อไปคนหนึ่ง
เนี่ย
จงมา
นิวคุง
ชอบโชว์
อะไรเหรอ
คุณดู
นี่
นิวคุง
อะไรเหรอ
ไม่มี
ตรงนี้แหละ
นิวคุง นิวคุงใจเย็น
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
ไอ้คนนี้
ครูล้วนๆนะครับ
ๆเอาผมตกกับผมก็ได้นะนิวคุง
อยากได้
โอ้โหแม่เจ้าตัวเลขโอ้โหแม่เจ้า colorful มาก
แน่นอนจ้า
บอกว่ามันมีแต่
การ์ด การ์ดคุณ
number number
อื้อหืออื้อหือการ์ดหน้าลงอยู่
ชีวิตเอาชีวิต กูทุเรศมาก
ทำไมก่อนทำไม
นอน
เอาไป
โอ้มาสูงเลย
เฮ้ย6เลยเหรอเอา7
เฮ้ย
หกจกกระปี
ชีวิต
ชีวิตด้วยนะ
คุณนิวทำไมมีการ์ดดีใช่ไหมครับ
ดีมาก
ดีมากเลยเหรอดีจนอยากจะร้องไห้ไหม
แบบว่าภาษาอังกฤษไม่มีสักตัวเลยอ่ะแม่เจ้า
ดี ดีห่างเหิน
อ้าว
ทำดีอย่างเหิน <laughs> เดี๋ยวใจเย็น
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุตา
คือสงสัยนี่มันไพ่สลาหรือไพ่อะไรกันเนี่ย
อุตาหมด
ครับครับ
อุตาหมดอุตาเอาไป
อ่ะไปไป
หลา
เออใจมาใจมา ทำไมนิ้วคุงกดผ่านอีกแล้ว
ในไพ่สลามันเดียวกับไพ่เราอ่ะ
เออ เออ
อืมยัง
อุตา
คือบอกตามตรงมีแต่เลขจริง
คน
คือ
คิงคนคิง
โหโคตรคิงด้วยเป็นไงคนจริงมั้ยเนี่ย
My God
ทำไมนิ้วคุง
เย้
เออ
พวกเธอลงตัวอักษรมาเราจะไม่มีทางลงต่อง่ายๆ
โอ้นิ้วคุงเป็นตัวแรก
ไม่มีทางสอน
เลขล้วนๆ
ไม่ใช่ไหม
เขามีแต่เลขล้วนๆ
นี่คุงเอากรแตกสิบมาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่าน
โถถังกะละมังรั่ว
เกปุริของพ่อมั่งแน่
ไพ่เป็นแย่มาก
อ่ะครู
โอ้โหหลวงครู
ใจร้าย
สนาตบ
ดีมากแกปุริดีมากแกปุริ
สนาตบ
ชิบหาย
น่ารักมากเลยจ้า
อะไรวะ
เป็นคิงต่อเว้ย
เฮ้ย
ใจมาว่ะคุณครู
ใจร้ายว่ะ
ใจร้ายเฉยคุณนิวมีอะไรครับคุณนิวมีอะไร
มีแต่ตัวเลขอะ
จะรักคุณต่อไปอุ้มรักคุณต่อไปนะ
นี่คุณจ๋า
เฮ้ย
ไม่เป็นไรคุณนิวโอ้โหทำไมคุณนิวไม่ลงวะ
แม่ง
เออให้นิ้วคุงให้นิ้วคุงให้นิ้วคุง
มีแค่นี้ที่ดีสุด จบจบเลิกเลิกแยกย้าย
อยากย้ายเลย
อุ้ย จ๋า
เนี่ยบอกแล้วเราจะไม่มีทางรอด
นิวคุงจ๋าบอกแล้ว
ขอ
อ้าวขอบคุณครับ
ผมมีแต่3 4 5 6 7 8มีแต่คู่อะจะแลกหนา
บอกเลยมีสามก็เฮียแล้ว
เออ
กำ
เอาสวัสดีครับนิวคุงและคุณ
โอ้
ฮัลโหล
ก็จะใจมาได้ครับ
ขอดีๆเถอะรอบนี้ผมกราบ
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหนิวสวยงาม
อุ้ย
ให้ผมกักมากจริง
เออจะ
จะร้องไห้
จบฉีกมาก
เฮ้ย
หายใจลึกหายใจลึก
หายใจดีๆได้ไหม
สูดขี้มูกเข้าไปเลยไหมเนี่ย
ฉันเกลียดข้าเกลียดท่าน
โอ้ย
ออนไลน์กับเรากันไปแล้วอ่ะ
โอ้ย โอ้ยให้ท่านได้ลงบ้าง
อยากจะพูดเหมือนเสียงชาคริตในเรื่อง Star Wars มากเลยว่าข้าเกลียดท่าน
เกลียดท่านเช่นกัน
ข้ารักเจ้า
อุ้ยไม่เอาไม่รักผ่านเลย
เยอะ ดีมาก แจ่มเลย
นับเลขเป็นไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้
ข้าไม่ชอบทราย
ไป
มันดูร่วนและหยาบ
เยอะ
มันทำให้ผิวหนังข้าแสบ และมันก็ได้ที่
ข้าชอบสไตล์ ข้าคิดเหตุผลไม่ออกตอนนี้แต่ข้าอยากจะอินดี้
มันมีทรายตรงไหนเนี่ยคนเดียว
คุณแม่ขอละ
ไม่รู้อ่ะเห็นพูดถึงอยู่ก็
เยอะ
หอยรอดมากเลย
เฮ้ยละ
หอยร้อนมากเลย นี่แหละ
ใจเย็นพวกนายใจเย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจร้าย
เออ
โอ้โหดูดันมากเอาชนะไปเลย
ไปเลยเชิญ
เอาไปเลยอนาเค
ไปเลยไปเลย
เอาไปเลยอนาเค
ไหม
เอ้ย
สกาย
แต่ละคน
คู่ปะเนี่ยนั่นไงแม่งเอ้ย
เรียบร้อย
และคน
โอ้โห
ใจร้ายที่สุด
คุณนิวรักทุกคนแล้วเลยคุณนิวบอกโหดร้ายที่สุดนี่คืออะไร
ข้าคือพ่อของเจ้า
ไม่ได้บอกรักทุกคนบอกว่าใจร้ายที่สุด
อ๋อ
โอ้โหไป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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณจะได้เป็นชนชั้นสามัญ
พ่อของเจ้า
ทำอะไรวะเนี่ย
ถูก
ไม่
ข้าคือพ่อของเจ้า
แต่ข้าเกลียดเจ้า
โอ้โหการ์ด
อืม
บ้าไปแล้ว
มาโชคร้ายตลอด
ไม่โชคร้ายชีวิตคิดว่านะ
อุ้ย
ไม่มีตัวหนังสือเลยเนี่ยคืออะไร
ก็เหมือนผลรอบที่แล้ว <laughs> ไม่ต่างกันหรอก
ขอผ่านแล้วกัน
ไม่มีสิ่งไหนจะยากเกินไป
ลงอะไรบ้างเด้อ
ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้
ไม่มีของมาทำไม่ได
เอ้อ
ไม่มีของก็ทำไม่ได้เลย
เออ
เอ้ย ลงต่อไป คุณนิวว่าไงครับ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานแสดงว่ามีนั่นไง
ตึงตึง ตึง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 
อ่ะ
ตึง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 
ลงเลขซะเซียวเดย์เลย
ตึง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 
เสี่ยวเอ
เออ
จังวะ
อ่ะ
สิบแตกมาทำไมฮะ10เนี่ย2 ใบนะ
เอาไป
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยใจหมา ใจหมา
ครูสู้มันครูฆ่ามัน
เอาไป
ใจหมา
ดูมันดิ
โอ้โหคน
ฆ่ามันคุณครู
มีหมดทุกอย่าง
ครูโค่นมัน
โอ้โห
คุณครูโค่นมัน
ผ่านไปเอาชนะไปเลยเอาที่หนึ่งไปเลย
อุ้ย
โอ้โหคุณดิวเอาอ่ะคุณดิวคนจริง
เอาวะ
คุณดิวว่าไงครับ
สาม
เออ
เออ
ใบเดียวพอนะกาปะกาปะ
อืม
เออ
ไป
แต่เป็นคู่หกใช่ไหม
มามามา อ้าวเฮ้ยใจมา
ผมอยากจะบอกว่า
ตา
ว่ะ
ผม
นี้คู่หก
เกปุรีแสดงว่าเธอ อ้าว
เอา เดี๋ยว
ฮัลโหลเกปุรีฮัลโหล
เดี๋ยว
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวอีคุณครูอีคุณมึงอย่านะครับ
อีคุณครู
เออ
คุณมึงอย่านะครับ อีคุณมึงครับใจเย็นครับ
นี่ไง
อีคุณมึงครับ
ดีมากเกปุรีจังฝากที่เหลือด้วย
เนี่ย
โอ้โห นี่ก็มีแต่ เลขสวยและรวยมากวะเนี่ย
เนี่ย
เออ
จะไม่รอจนจะผมจะไม่รวย
อ้าว
อุ้ย
โอ้
ได้ปะวะเฮ้ยเอาใจมาก่อนเดี๋ยวพี่ขอเลือกไพ่ดีๆนะแป๊บนึง
บ้านอาชีพแปะเลย ไพ่
ใบเดียวเรียก
ก่อน
แย่มากอะแย่แย่แย่คือ
อะไรวะ
ดูดันมากคุณดิวก็ซ่อนไพ่ไปครับเนี่ย7 ใบเนี่ยซ่อนไพ่เปล่า
อ้าว เฮ้ยมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนิวคุงแล้วเอานิวคุงแล้ว
เอาตาคุณเจอด้วย เออ
กินมันแก้ว
นิวคุงฆ่ามัน
เออ
เฮ้ย
โอ้โห
นิวคุงมีตองไหม
โหดร้าย
จบแล้ว
บายบาย
เขาได้เป็นควีนแล้วนะ
เป็นควีนแล้วจ้า
ไม่คิดว่าคุณครูจะมี สอง
ไม่หรอก
ตะดือ
เอ้ย แพ้แต่
เฮ้ยเอาละ
ฮ่าฮ่า
อุ้ย
ชื่อ
ทุกวัน
แวน
go shoot
เฮ้ยเลข
อี
รวยมาก
ใจมาแล้วครับ
อ๋อตาข้าเหรอ
ตาคุณนิวแล้วเออ
จังหวะนี้
สงสัยคุณนิวจะนับเลขไม่เป็น
นี่คงบอกเลยว่าเลขที่ผมลงต่อไปเนี่ย กิฟเล็กชอบ
เก้า
69
ว่าแล้วตาม69
อย่า
รอบนี้ข้ามิอาจ
อย่าเมเต
หารเอื้อมได้
อย่าเมเต
เกปูรีเก
อย่าเมเต
ปูรี
หกนาย
อุ้ยอย่าไม่เตก็มาว่ะ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยใจหมาเลย
ใจหมาเลย
โหดร้ายอ่ะเกปูรีจัง
เราเป็นคิงแน่นอนบอกเลย
เออ
เราบอกเลยว่าเราต้องเป็นคิงแน่นอนเป็นคิงแน่นอน
เอา
อืม
ใจมาเอาใจที่ไหนมาวะเนี่ย
เราเป็นคิงแน่นอน
เฮ้ย คนได้การ์ดดีก็ได้การ์ดดีดี
เฮ้ยผมรู้แล้วทำไมพี่กิฟถึงได้การ์ดดี
ทำไมเหรอ
พี่กิฟอะ คำจริงเขามา cast เพราะว่าเขาโดน GM แจ้งเว้ย
ไม่เกี่ยวอีห่าจ้าง
อ๋อ
เอาสามไป
หาเลยในควักเนื้อตัวเองจ่ายตังค์เลยเนี่ย
หล่อปานนี้ก็ชนะหมด
จ่ายไป 100 กว่าบาทแล้วเนี่ย
นั่นสิ
ไม่พี่อาจจะแบบสร้างภาพแบบโอ้ไม่เอาตังค์ครับไม่เอาตังค์ค่ะขอการ์ดดี
จะบ้าแล้วมันได้ที่ไหนล่ะได้ก็ดีเลยแหม
เยอะ
โหดร้าย
ๆเอ๊ะแสดงว่าคิดไว้ในหัว
อ้าว
มองเกบเรียกิ่งทับแม่งนูบ
อุ้ย
ไม่ใช่เกมโอนิชิชินะยาร่อน
โอนิชิชิอะไรโอนิจิริไว้
อะไร
เออ
โอ้โห
<laughs> แต่ตอนเราไม่ได้ถ่ายนี่คือดวงเราจะซวยมากเลยนะแต่พอถ่ายปุ๊บดวงดีเลย
คุณดิวเอาที่หนึ่งไปเลย
จ้ะ
ว้ายนิวคุงเป็นเมียเรา
เย็ด
มอง
เนี่ยเป็นราชินีอะมีราชามีราชินีราชินีเป็นเมียของราชา
ค่ะ
<laughs> เอาแล้วก่อนเอา
ก่อนดีกว่าปรากฏฟึบ
อุ้ย
ก่อน
ลืมดูว่าคุณครูมีใบเดียว
อ้าว
เออพลาดแล้วไอ้หำ
ไอ้แล้วก็กดผ่านไปเฮ้ย
โอ้โหดูการ์ดแม่งเออ
แทนที่กูจะลง
โอ้โหการ์ดเราไม่ไหวแล้วอะ
โอ้
เครียดเครียดเครียด
คือแทนที่กูจะลงเนาะไอ้ Misawa Kyoiji ไอ้ไฟ
ใจเย็นก่อนใจเย็นหายใจลึกๆหายใจลึกๆลงสามมาโอ้โห
ไอ้ไฟ
ขอบคุณ
อุ้ย
ขอบคุณทำไม
โจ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 โอโจโจโจโอโจโจ
10 10 10
10จ้ะ
มา
7มาไป
โจ อะ
อะไรอะไรโจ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 อะไรโจโจ
จุปโจ ไม่รู้เหมือนกัน
ผมชื่อเอก
เดี๋ยว
เอางั้นเลยแล้วดุดันเกิน ขอผ่านขอผ่าน
อ่ะเบาๆเบา
เบา
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิด
เอามาก โอ้โห
อุ้ย
ๆทำตัวตามสบายเมื่อ
เออในความฝัน
ๆนี่แน่
มีเวลาดีๆที่ มอบให้ฉันได้ฟัง
เฮ้ยใจไม่มาแล้ว
ตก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 
มากเกินไปกว่านั้น
คิดถึงบ้าง
ใจไม่มาเลย
ยอม
เป่า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าเป็นตองอ่ะ
เออ
My God
อย่านะ
สู้ไม่ได้ดิ
เลยจบเลย
บ๊ายบายโอ้โห
อุ้ยยัง
เก็บลิขสิทธิ์ได้
สู้ได้ว่ะเฮ้ย กูยังสู้ได้ว่ะโอ้ใจมา
ยอดสุดยอดคนจริงป่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
โอ้โห
โหดมาก
ชนะเลย ที่จะสู้เหรอแค่ใบเดียวอยู่แล้วแค่
พี่จิ๊บเลข อะไร เลขบอกมาก่อนเลขอะไร
อย่าได้เลขอะไรก่อน
มีใบเดียวก็บอกมาเถอะ อย่าเล่นตัวพี่
เนี่ย
อุ้ยถุย
โหดจุง
ถุยอัดหน้าเลย
เอาเขาด้วยนะ
เฮ้ยเหมือนใจจะมานะไปมาเฮ้ยทำ
เดี๋ยว
ไมดวงห่ำอย่างนี้วะ
ตบแม่ง
โอ้โห เดี๋ยว
เอาโอ้โหนิ้ววงซ่อนอ่ะ
ไปอะไรที่ไหนมา
double kill
ดับเบิลคิว
ดับเบิลคิวโอ้โห
เดียว
ฆ่ามัน ไล่ได้จากใบสูงจากใบลงไม่เอา
กูว่ามึงไม่ได้ลงอ่ะก่อน
เฮ้ย
จากหนึ่งใบ โอ้ย โด
กูบอกมา combo เลยกูมาเป็น combo เลย
เย้ในที่สุดก็ชนะสักครั้งหนึ่งแล้ว
ไงน้ำตาไหลครับคุณดิว
น้ำตาไหลเช็ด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 
ยังไม่คุ้มทุน
มาบุญมาบุญมา
Lady
ไปอีกแล้ว มึงเจอ combo
ยูทูบมารู้จักป่ะบุญมาบุญมา
อ๋อ
โอ้โหแย่
แต่ชื่อเป็นบุญมาไม่รู้
เฮ้ย
อะเยอะมาก
เอาไงคลาส
เอามาคิดมาก
อุ้ย
เบาๆนะคุณครู
นี่ก็ เบาๆด้วย
เบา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 
ผมแรงอย่าเล่นตัว
ใช่โอ้โห Gibpuri หนักเลย
ใจเย็นเลยพวกนาย
พี่ใจเย็น
ใจเย็นสิพวกนาย
ดูดันมาก
ใจเย็น
ลงอะไรก็ได้ซีด้วยเป็นไงล่ะ
สี่แล้วห้าเลย
ห้าเลยเหรอ
ห้าแล้วหกเลยหกหก
อ่ะเลยห้า ด้วย
เออห้าห้าก็ดีดี
อ่าฮะ
คุณ
ไงหก
หกหก
อ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ่ะ
เจ็ดแล้วแปดแปดแล้วแปด
ด้วยเป็น
อ่าแปด
แปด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 ด้วยแปดด้วยแปดด้วย
แปดแล้ว
10 10 10
ไง 10อ่ะ
เอาสิบเฮ้ยไงนิ้วคง
เอเอเอ
ยังไงเนี่ย นับเลข
ว่าไง
ถามใครถามคุณกรณ์
<laughs> ตกเลขตกเลขไอ้ก้อนด้วยเนี่ยตัวดีเลย
เขาไม่เกี่ยวเลย
อ่ะคุณนิวมีเออีกแล้ว
ผ่านแม่งเลย
ดูลงเอ็ดมาเลยโอ้โห
เราต้องการลงไปเนี่ย เรากลัวมาก
สี่สี่มาสี่มา
โอ้สี่เอาแปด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 
เฮ้ย
10 10 10 10 10 10
ใจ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 
แจ๊กแจ๊ก
เจ็ด
ไงก่อนก่อนมึง
เฮ้ยเฮ้ย
My gosh
จบเลยจบเลยรอบนี้
ยอมจะยอม
ไอ้นี่ก่อนมันคู่ป่าวะ
แล้ว
10 10 10 10 10 10
เอา10เอา10แล้วอ่ะ
แจ๊ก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 
อ่ะเชิญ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 
สองสองสอง
เอ้
โอ้แม่เจ้า
ย
โอ้
เอ้ยเอาว่าใจก่อนมาเริ่มมาละ
เฮ้ยอาจจะดวงจูก็ได้
จูขาด
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
คิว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 
โอ้แม่เจ้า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 
เอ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  เอ้ยไม่นะ คู่แน่เลย
แปะ
นั่นไง แย่แล้ว
ราชินีของคุณกรณ์นะคะ
คุณผมไม่ใช่เกย์นะอย่ามาหาผม
มอง
เฮ้ย
ได้ปะวะ
เกปุริจัง
จบแล้ว
เจ๊
เราเป็นสลาฟแน่ๆ
ไม่เราคงไม่เราคิดไม่คิดว่างั้น
เราคิดก็เราไพ่โคตรต่ำเลยอะ
สามสามใช่ไหมสาม
เปล่าไพ่หกสลาฟ
หก
อ่ะ
เฮ้ย
สงสารพี่กิฟต์จังเลยเอา
หลา
เอาไปไป
แม่งเอ้ยขยะ
แหม ดิวเอาไพ่อะไรก็ได้ไหมให้ผม แหน่พอบอกไพ่อะไรคุณดิวด้านไงต่ำสุด
อืม
สอง
ใช่ไหม
หนึ่ง
ไปขยะที่กรให้มาเนี่ยโสโครกสกปรก
ขยะ
ตุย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 ตุ
ถาม เออ
สามเพียบเลย
ยตุยตุยตุย
สามหมดแล้วมั้ง
เจ็ดเจ็ดยับแล้วเนี่ย เอา9 10แล้ว
อยากเลยอ่ะ
อ่ะสองเลย
เฮ้ย
โอ้โห
ปล่อยปล่อยปล่อย
ผ่านจะผ่าน
อุ๊ยจุ๊บ
นี่
โดนขาคู่มาเต็ม
เฮ้ยทำไมโหดอย่างนี้เกมพวกนี้ใจเย็น
กูเธอนี่มันนางมาร
ๆโอ้โห
นั่นไงมัน
โอ้โห
โอ้ยสาวน้อยโอ้นั่นไงมัน โอ้นั่นไง
เออ
โอ้นั่นมันไม่
เชอะ
เชื่อโอ้โหคนเดียวโอ้โห
ตัด
โอ้โหโอ้โหคู่กันใหญ่
เอาวะ
โอ้ได้ไง
เออ
โอ้ยอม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 แต่ยอม
โอ้โห
โอ้นั่นไงโอ้นั่นไงมัน
เออโอ้นั่นเนี่ยมันด้วย ยังไง
เฮ้ย
โอ้นั่น
โอ้ย
ไปแล้ว
โอ้โห เอาแล้วเว้ย
ไม่สาว
มามามา
น้อย
อันเนี่ยผมร้องไห้มากเลย
โอ้
ต้องมองผมส
สามิเขาเองแหละ
เออ
เฮ้ย
ดูสายตาที่ต้องมองผมสิ มัน
เฮ้ย
เออ
เอาดิ
พี่กิฟแบบต้อง
เฮ้ย
ตามาหิดมากอะเสียงปีกออกมาเลย
กูจ้ะ เก็บตังค์ต่อไป
เฮ้ย
เกมพวกนี้ทำไรเหรอ
โอ้โห
โอ้โหนี่เอาความแค้นมาสะสมในนี้เลย
ไม่รู้อ่ะ
ตบรัว
โอ้โห
เอาเลยเอาเลยชนะไปเลย
โอ้โหนั่นไงมันอือหือแม่สาวเนาะ
แม่งเอ๋ยจบละ
บายบาย
แม่สาว
ๆโอ้โห
เรียบเย โด
นะ
แม่งเอ๋ยดวงหมดไอ้ก้อนแกขโมยดวงฉันไป
เฮ้ยคริสต์มาสแฮะเย่
ขโมยดวง
เนี่ยเห็นหลักฐานเลยมันอยู่ใกล้ๆเราเห็นป่ะเมื่อกี้มันยังเป็นสลาสองตาเลย เห็นป่ะมันแย่งมงกุฎเราไปเนี่ยมัน
อันนี้
เฮ้ย
เอ้า
อะไรวะเนี่ยใครเข้ามา
มาชิบหายแล้ว
คุณนิว
อ้าว
น้องเขาเข้ามาแทนที่คุณนิวแล้ว
อืม
เดี๋ยวคุณนิวรอแป๊บนึง
เอามาทำอะไร
ก็คุณเล่นตั้ง111นี่นะ
แม่งเอ้ยก็ผิด
น้องเขาบอกหนูอยากมีส่วนร่วม
สะเทือนใจมากก็ต้องทำหน้าแป้นแหลนเลยงอน
นะคลิปนี้เกมบอลลี่เป็นคนยังไงฮะดูไว้นะ
เย้
เครื่อง อ่ะ น้องทำไมน้องทำกับร้ายนิ้วคุงอย่างนี้คะ
คุณนิวบอกยืนยิ้มอยู่ข้างนอกดีกว่า
ในคงพลาดเล่นไปครั้งหนึ่งเลยกรรม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตาต่อไปตาต่อไปนิวคุงนิวคุง
รอบนึง
ไม่ต้องมาดีใจเลยเล่นเลย แต่พี่เสียใจแม่ง เศร้าสะเทือนใจ
เอ๋ นิวคุงหมดเลย
ร้องไห้หลั่งน้ำตา
โอ้ลูกหัวลูกหัวผ่อนไหนผ่อนมา
ไป
ใจเย็นใจเย็นทำไมดูแดงกับน้องเขาอย่างนั้น โหดร้ายมาก
หยาบคายที่สุด
โทษทีค่ะ
เออโหนี่คอมโบน้องใช่เหรอ
ไป ฆ่าให้เกลี้ยง
โหดร้ายมาก
ฆ่าทุกคน ไปแหละ
โอ้โห ทำไมไปดูดันกับน้องเขาอย่างนั้นแล้วปล่อยให้ผมความหวัง ชาติอยู่กับผม
โอ้ยกูสู้เขา ดูดิคุณครูชนะน้องเขาได้ไหม
ชนะอยู่แล้ว
แน่อย่าแพ้เด็ก
บายบาย
เออ
พี่มีคอมโบในตำนานแล้วตอนนี้สเต็ปมา
น้องโดนรังแกเนี่ย
เอาสามกับห้าไปน้องสามกับห้าไปน้อง
เอาไปเอาไปน้อง
ให้
อืม
น้องอะไรเราก่อนให้คุณครู
เอาให้หัวขอโทษโทษโทษลืมไปเป็นควีน
เออ เอามา
มามามาอีหนู
น้องเขาบอกลงอะไรลงสีว่าไง
เอาห้าไป
เอาอะไรดีเอาอะไรดีเอา10ไป
เอาเจไป
อุ้ย
ตึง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 
รู้จะ
หนูจะ
นอจะนอติดตาม
กูจะติดตามผลงานพี่นะคะ
จ้า
คิง
เออ คิงเลยล่ะ
เดี๋ยว
คิง
ต้องพูดคำนี้กับน้อง
นี่แน่
บุญมา
บุญมาอะไรของแกวะ นี่คุงเราแป๊บนะนี่คุงป๊าป๊า
มอง
บุญมา
บุญ
บุญ มอง
ตึงตึง
บุญมาบุญมาบุญมา
เออ
เป็นศัพท์ที่ Misawa Kyoiji คิดเอง
ใจมามาก
ทำพวงกุญแจต่อไหม กุญแจต่อ
ดุดันดุดันโอ้โห ยอมเลยอย่างเงี้ย หมด
ต่อยปะ
ชีวิต
ชีวิต
ตบกันปะ
ตบกันป้าอะไรแล้วก็เบาๆไง
โอ้ โห อือหือ
อือหืออือหือ
คือ
เย้แล้ว
ไป
อืม
เกปุริ เออ
เอา
โอ้โหน้องอีกอือหือ
เออ
ตาบอดพี่
เขาได้เป็นราชา เป็นสลา
หมุนมาทางเราหมุนมาทางเราหมุนมาทางเรา
ทำไมเมื่อกี้เราไม่ลงตองก่อนวะ
หมุน
อีอี
อือ
ก้อน
ก่อนเลย
อุ้ย
อีก้อน
อือ น้องเขาดูกัน
อุ้ย
แล้วเรียบร้อย
อ้าว น้องไม่ต้องมาเป็นราชินีพี่มีกิฟต์เล็กอยู่แล้ว
เออ
แล้วอะไรวะ แล้วลงคลิปถ้าเกิดลงคลิปนี่ต้องเซ็นเซอร์ด่านไหมหรือว่าจะเปลี่ยนทุกๆ
เห็นเรื่อยๆ
เติม
อย่าเรื่อยๆเรื่อย
เปลี่ยนเรื่อยๆนะ
โอ้โห
ๆโอ้โหยังไง
คงไม่ต้องบอกเหตุผลนะว่าทำไมต้องเปลี่ยนหน้าตานะเนื่องจากเนี่ยประสบการณ์เมื่อกี้เลย
ทำอะไร
เอ๊ะ เกปุริจ้ะ ผ่าน
โอ้ยจะผ่านอยู่หรอกรู้ว่าอยากลงเหรอ
เบาๆหน่อยดิวะ
โดน แล้วคูณขึ้นมาแล้วคูณขึ้น
อุ้ย คุณครูคุณครูคุณครู
ว่าไง
พิมพ์เดี๋ยว
อะไร
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย
ไม่เอาให้ไม่เอา
อืมอ่ะ
มา เออเบาๆเบาๆ
ไอ้การที่ผมอยากต่อเนี่ยชอบอยู่แบบ สุดท้ายสิ
เออ
คืออะไร คนที่ลงบาร์จะเป็นคนตอนแรกผม
เออ
นี่ไง
ตลอด
เอ้ยใจไม่มา
โอ้ย
สาม
ใจมาเด้
เอ้ย
อันนี้ผมพลาดนะผมลงไปงั้นแหละ
อ๋อเหรอ
เออ
คิโมคิโมคิโม
ดูดิ
อ๋อ
ต้องขั้นกลางมีคนขั้นกลาง
เออ
เขาขอโทษนี่ต่ำสุดเขาแล้ว
บายบาย
ตึงตึง
คิโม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 
จะไม่รอดเลย
เลย
อ่ะให้นิวคุงให้นิวคุง ไม่ใช่ว่าเราจะเดส
เอะ
ได้มี
เอะ
มอลเล่
สี่
ดูดูอีกอนอีสารเลว
โอ้ดู
คุณนิวมีว่ะคุณนิว
นิวคง
นิวคุงเริ่มเดือดแล้วนิวคุงเริ่มเดือดแล้ว
คุณเบาๆด้วยนะเนี่ยเขามีห้ามีสี่
อ่ะเจ็ด
ใจเย็นนะใจเย็นนะเธอ
อุ้ย อุ้ย
เขาแพ้แล้วล่ะชั่วโมงนี้บอกเลย
อุ้ย
เออผ่านผ่านผ่าน
เราขอโทษ
อุ้ย
โอ้คุณนิวว่าไง คุณนิวว่าไงครับ
ตึง
คุณนิวบอก
ตึงตึง
ยังไงคุณนิวเอ้าคุณนิวปล่อยผ่าน
อุ้ย
โอ้โห
นิวคุงตบเลยตบอ้าว
ลูกยา
นิวคุง
ไปแล้ว
อย่างงอนอย่างงอน
คุณนิวไม่ลงเลยฮะ
ไม่
นิวคุงอดทนไว้นิวคุงอดทนไว้
เหรอ
นิวคุงสู้มัน
คุณนิว
นิวคุงฆ่ามัน
คุณนิว นิวไปคิดจะพูดไปจานลงไว้อย่างเดียวเลย
เขาเรียกว่ากดดัน
เฮ้ยอะไรล่ะเดี๋ยวมี A 3ตัว
คุณนิวโอ้
เขาเรียก เขาเรียกว่ากดดันเขาเรียกว่า
นิว
เฮ้ยเดี๋ยวนิวคุงลงมาอย่างเหยียดหยามอ่ะ
กดดัน
A A A 3ตัว
อ่ะ ให้เจ็ดนิ้วคงลั่น อุ้ยจะบอกทำไมวะ
ไป
อ้าวที่เราให้ไปเมื่อกี้นี่
ไป
ไป
อุ้ย
นี่ไง
ไป ผ่าน
ไป
ยังไงคุณนิวคุณนิวไม่พูดไม่จาเลยคุณนิวทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อะไรวะ
เอาแปดไป
สูงไปสำหรับนิวคุงไหม คิดบ้าง
ต่ำสุดผมแล้วไง
เออ
จะลืมผมเป็นควีน ไม่ใช่ตารับแบบครู
เยอะ
อะไรวะไม่นั่นต่ำสุดแกแล้วนะทำไมสูงยังวะ
เอาเจ็ด ใช่
อย่าบอกเป็นตอง
เออ
ตองวะเนี่ย
ผ่านเลย
ไม่ตองแฮะ อะไรของมันวะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอ้ยนิวคุงตบมัน
เออ คุณนิวโอ้โห
งั้นแหละ
คุณนิวคนจริง คนจริงกระเทียมทองโอ้
อ้าว
เออ
จบเร็วจบเร็ว ข้าเห็นฉากจบแล้ว
คุณนิวมาเรามาต่อยอดกัน
ข้าบอกแล้วข้าไม่ชอบทราย มันดู
ข้าไม่ชอบทรายนะ
มันดูรั่วเลยอย่า มันทำให้แบบ
มาเกลียดท่าน
เกลียดท่าน บ้า โอ้โห
ตบเปี้ยง
ข้าเกลียดท่านแต่ข้าก็เกลียดท่านเหมือนกันมองคุณนิวแอมตาปิบๆเออคนเดียว คนเดียวเออ
กาเกลียดท่าน
คนเดียวผมเกลียดคนเดียวเออเอาไปเลย
ก็คนมันหล่อช่วยไม่ได้
อะไรของแกว่าคนมารออะไร อย่างน้อยก็ไม่รู้วะ